สบายดีจ้าทุกคน มีใครอยู่ไหมเอ่ย ว้าย ทำไมเปื้อนอย่างนี้วะ เปื้อนเนาะ สบายดีจ้า มากินข้าวกันเด้อจ้า เพิ่งอ่านข่าวเสร็จเนาะ จะพาทุกคนมากินข้าวกัน
แล้วเราอะ
โดย อ่านเลย สวัสดีน้องมุก สวัสดีจ้า
โอ๊ย ลืมโทรศัพท์อยู่ลุ่ม
โอ้
เหี่ยวเว้ย
น้องมุกมาทำงานค่ะวันนี้ ก็เลยมาไลฟ์สดให้พี่ๆ ดูกันค่ะ น้องมุกเพิ่งอ่านข่าวเสร็จ เยอะมาก นี่คืองานที่ต้องทำนะคะทุกคน ต้องอ่านข่าวให้หมดเนี่ย ทานข้าวก่อน สวัสดีจ้า มุกดาคนสวย สวัสดีจ้า พี่กดไลค์ให้แล้ว ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ให้น้องมุกด้วยเด้อ น้องมุกไม่ค่อยสบายค่ะทุกคน กินข้าวกัน สวัสดีค่ะพี่สมใจ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มุกด้วยเด้อค่ะ สวัสดีภู สวัสดีพี่ภูด้วยค่ะ อาทวัฒน์ ชัยยะ ชัยยังชู สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ มุกดามาทำงานค่ะวันนี้ แล้วก็ทานข้าวไปด้วย หิวข้าว สวัสดีมุกดาคนสวย สวัสดีค่ะ คุณจูนใจคำใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ใจเย็นๆค่อยๆกิน <coughs> ไม่ได้ค่ะ หิวมาก ใจเย็นไม่ได้นะ ชาวสาครหายดียังครับ ออกจังเลยเพื่อยัง ใกล้หายดีแล้วค่ะ เป็นตุ่มหมดเลยค่ะ เป็นผื่นขึ้นแล้วก็เป็นตุ่มขึ้นค่ะ ใกล้จะหายดีแล้วค่ะ ทานเยอะๆจะได้มีแรงทำงานขอบคุณค่ะ 21 คน พยายามอดกินค่ะ ปกติก็ไม่ได้อยากไม่ได้หิว แต่พยายามแบบกินอะไรเงี้ย เมื่อไหร่จะมาเที่ยวกทม อยากไปอยู่ค่ะ ยังไม่มีเวลาเลย คุณภารวี สิริประภา อยากไปกทมค่ะ เจ้ากินหยังเอื้อย ปาบเด กินอ้างค่อยแม่นว่ะที่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้มตอนฝนตก ลื่นน่ะ อ๋อ จริงเหรอ มอเตอร์ไซค์ล้มเหรอ อืม ล้มลื่นเหรอคะ ทำไมถึงล้มคะ มุกดากินยาอยู่นะคะวันเนี้ย เพราะว่าไม่สบายนิดหน่อย ทำไมมอเตอร์ไซค์ถึงล้มคะ 28 คน สบายดี 28 คนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนเลยนะคะ สบายดีทุกคนเลยเนาะ ใครทำอะไรบ้าง ใครอยู่ที่ไหนบ้างคะ คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อค่ะ สบายดี23คนเด้อ สบายดี23คน สวัสดีน้องมุกทักทายจากฝั่งขวาน้ำโขงเด้อ สวัสดีค่ะ สบายดีจ้า ทักทายสบายดีทุกคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อ ที่ว่าเข้ามาเบิ่งช่องมุกดา สาวเชียงขวาง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้าเนาะ สบายดีอ้ายจูรบดินเด้อ สบายดีอ้ายจูรบดินเด้อจ้า ທຸລົບດິນเด้อ แล้วก็สบายดีทุกคน 30 คนเลยเด้อที่เข้ามาเนาะ สวัสดีจ้า ทุกคนที่เข้ามาฝากกดไลค์ให้มุกดาเด้อ ทุกคนที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้มุกดาเด้อจ้า เดี๋ยวมุกดาแคปจอก่อน มุกดาแคปจอไว้เอาไปโพสต์เนาะ ขอบอกขอบใจทุกคนที่เข้ามากันเด้อ มื้อนี้อากาศอยู่เวียงจันทน์จะตุระบดินจะ โอ้ จตุระบดินบ่จ้า ขอโทษหลายๆเด้อที่เว้าผิดเนาะ คุณจตุระบดิน ทักทายสบายดีคุณจตุระบดินเด้อ ซึ่งว่าอยู่ทางฝั่งลาวมื้อนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะเป็นสีหนาวๆเนาะ คือฟ้าสิฝนแหน่ คือบ่ฝนแหน่ เป็นสิเป็นอึมครึมอยู่เนาะ คืออยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็คือกันเด้อทุกคน ค่อนข้างที่จะว่าฟ้าแดดแหน่บ่แดดแหน่ <laughs> ตกใจบ่แดดแหน่บ่แดดแหน่ มาแล้วเนาะ อัดเสียงว่ะ
อ่า
โอเค
เป็นหยังไลฟ์สด
ไลฟ์สด นี่เนาะทุกคน เราจะมาอัดเสียงเนาะ จักข่าวหั่น
สอง สอง สาม
เราจะเงียบๆเพื่อให้เขาจะอัดเสียงนะ ต่อไปก็น่าจะเป็นคิวมุกดาแล้วนะคะทุกคน เป็นคิวเป็นคิวไปนะคะ
จะอัดเสียงหรือเปล่า
ทักทาย
เดี๋ยวละ
อัดแล้ว
ปริญญาเอกอาคมประเสริฐ ฮอง
โอ้ เราไปใส่อัน
ธิการสภาแห่งชาติ
อาคมประเสริฐ
ไป
เราอยู่ใส่เราเฮ็ดหยัง
สมบูรณ์ อ่านแล้วนะ
จ้ะ
ปริญญาเอกอาคมประเสริฐ ฮองเลขาธิการสภาแห่งชาติพร้อมด้วยคณะ ได้ลงเคลื่อนไหวเวียกงานอยู่ที่แขวงไชสมบูรณ์ ในโอกาสที่ลงมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้ ท่านได้เข้าพบท่านแดง ปทุมทอง ประธานสภาประชาชนแขวงไชสมบูรณ์ ที่สภาประชาชนแขวง เพื่อแจ้งจุดประสงค์การเคลื่อนไหวเวียกงานให้กับประธานสภาประชาชนแขวงได้รับทราบ ซึ่งการลงเคลื่อนไหวเวียกงานในครั้งนี้แม่นเพื่อลงมาเคลื่อนไหวติดตามຊຸກຍູ້ ແລະ ເກັບກຳຂໍ້ມູນການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານຂອງຄະນະເລຂາທິການສະພາປະຊາຊົນແຂວງໄຊສົມບູນໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວຽກງານດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າໃນຕໍ່ໜ້າ. ໃນໂອກາດດັ່ງກ່າວ, ທ່ານແດງ ປະທຸມທອງ ກໍໄດ້ກ່າວສະແດງຄວາມຂອບໃຈ ແລະ ຕ້ອນຮັບຢ່າງອົບອຸ່ນ, ພ້ອມທັງລາຍງານສະພາບລວມກ່ຽວກັບການສ້າງສາພັດທະນາແຂວງໄຊສົມບູນໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາໂດຍຫຍໍ້ ໃຫ້ກັບປະລິນຍາເອກອາຄົມ ປະເສີດ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະໄດ້ຮັບຊາບ.
ຈາກນັ້ນ ທ່ານຮອງເລຂາທິການສະພາແຫ່ງຊາດພ້ອມດ້ວຍຄະນະ ກໍໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມຮ່ວມກັບຄະນະເລຂາທິການສະພາປະຊາຊົນແຂວງໄຊສົມບູນ ໂດຍມີທ່ານ ບີ ເຮີ ຮອງເລຂາທິການສະພາປະຊາຊົນແຂວງ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະເລຂາທິການ, ຫົວໜ້າຂະແໜງ, ຮອງຂະແໜງ ແລະ ພະນັກງານເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນໂອກາດນີ້ ທ່ານ ບີ ເຮີ ໄດ້ລາຍງານກ່ຽວກັບການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວຽກງານຂອງຄະນະເລຂາທິການສະພາປະຊາຊົນແຂວງໄຊສົມບູນໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາ ຕາມຄຳຖາມເຈາະຈີ້ມໃຫ້ທ່ານຮອງເລຂາທິການສະພາແຫ່ງຊາດພ້ອມດ້ວຍຄະນະໄດ້ຮັບຊາບ ເປັນຕົ້ນແມ່ນວຽກງານຄົ້ນຄວ້າ, ສັງລວມ, ເລຂານຸການ, ການນຳ, ວຽກງານ, ການເປັນເສນາທິການໃຫ້ແກ່ຄະນະປະຈຳສະພາ.
เราต้องเงียบๆนะคะทุกคน เขาอ่านข่าวอยู่
ວຽກງານ ການ
ทานข้าวกับอะไร ทานข้าวกับหมูผัดขิงค่ะ
ວຽກງານ ແລະ ການເປັນເສນາທິການໃຫ້ແກ່ຄະນະປະຈຳສະພາປະຊາຊົນແຂວງ ແລະ ເປັນເສນາທິການໃຫ້ແກ່ສະມາຊິກສະພາແຫ່ງຊາດປະຈຳເຂດເລືອກຕັ້ງ, ລວມທັງວຽກງານສື່ມວນຊົນ, ການຄຸ້ມຄອງຈໍລະຈອນເອກະສານ, ວຽກງານຈັດຕັ້ງພະນັກງານ, ວຽກງານກວດກາ, ວຽກງານຄຸ້ມຄອງຫ້ອງການ, ວຽກງານບໍລິຫານ, ພິທີການ ແລະ ວຽກງານການເງິນ. ພ້ອມກັນນີ້ ຍັງໄດ້ຍົກໃຫ້ເຫັນເຖິງຂໍ້ສະດວກ ແລະ ຂໍ້ຄົງຄ້າງໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວຽກງານໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາຕື່ມອີກ. ຈາກນັ້ນບັນດາຜູ້ເຂົ້າຮ່ວມກໍໄດ້ຜັດປ່ຽນກັນປະກອບຄຳຄິດຄຳເຫັນດ້ວຍຄວາມຮັບຜິດຊອບສູງ ເພື່ອປຶກສາຫາລືແລກປ່ຽນບົດຮຽນຊຶ່ງກັນແລະກັນ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນຂໍ້ຫຍຸ້ງຍາກໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວຽກງານຕ່າງໆ ເພື່ອພ້ອມກັນຊອກຫາວິທີການແກ້ໄຂວຽກງານໃນຕໍ່ໜ້າໃຫ້ດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ.
นี่ทุกคน ไปแล้วหนึ่งข่าวเด้อทุกคนเด้อ ซึ่งว่าจะเป็นการอัดข่าวเนาะ 23 คน สบายดี สบายดีทุกคนที่เข้ามากันแล้วกันเด้อทุกคน เฮามิดๆก่อนเนาะ ตอนนี้เนาะ
ໄລຟ໌ຢູ່ YouTube ອະ.
ແມ່ນ.
ໂອເຄ ດຽວຊ້ຳນີ້ກ່ອນ. ໃນວັນທີ 20 ພຶດສະພາ 2025 ນີ້ ທ່ານ ໄກສອນ ຈັນສີນາ ເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານພັກເມືອງໄຊຈຳພອນ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະພະນັກງານຮາກຖານ ໄດ້ລົງພົບປະໂອ້ລົມຕໍ່ກັບອຳນາດການປົກຄອງບ້ານສົບເຕິງ. ພ້ອມກັນນັ້ນ, ທ່ານໄດ້ຍົກໃຫ້ເຫັນຜົນສຳເລັດກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ 4 ຂອງອົງຄະນະພັກບໍລິຫານເມືອງໄຊຈຳພອນ, ການພັດທະນາພື້ນຖານໂຄງລ່າງເສດຖະກິດສັງຄົມຂອງເມືອງ ແລະ ໄດ້ເນັ້ນໜັກໃຫ້ອຳນາດການປົກຄອງບ້ານສົບເຕິງ ຈົ່ງເພີ່ມທະວີເອົາໃຈໃສ່ໃນວຽກງານການເມືອງແນວຄິດ, ສຶກສາອົບຮົມໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນໄດ້ຮັບຮູ້ ແລະ ເຂົ້າໃຈຕໍ່ກັບແນວທາງນະໂຍບາຍຂອງພັກ, ລະບຽບກົດໝາຍຂອງລັດ, ນຳພາຊີ້ນຳພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນສ້າງເສດຖະກິດຄອບຄົວດ້ວຍການປູກ, ການລ້ຽງ, ສ້າງລາຍຮັບເຂົ້າໃນຄອບຄົວໃຫ້ມີຄວາມຍືນຍົງ, ສາມາດຫຼຸດພົ້ນອອກຈາກຄອບຄົວທຸກຍາກ, ການແກ້ໄຂ ການຈັບຈອງທີ່ດິນ, ການຖາງປ່າ ແລະ ຈູດປ່າ ທີ່ສົ່ງຜົນກະທົບຕໍ່ລະບົບນິເວດ, ສືບຕໍ່ປັບປຸງພື້ນຖານໂຄງລ່າງຂອງບ້ານໃຫ້ມີຄວາມເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ, ເປັນຕົ້ນແມ່ນຈັດສັນກຳນົດເສັ້ນທາງຊອຍຂອງບ້ານ ແລະ ກຳນົດສະຖານທີ່ກໍ່ສ້າງໂຮງຮຽນປະຖົມຫຼັງໃໝ່, ເອົາໃຈໃສ່ຕໍ່ກັບວຽກງານປ້ອງກັນຊາດ, ປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ, ແກ້ໄຂປາກົດການຫຍໍ້ທໍ້ພາຍໃນບ້ານ, ຕິດພັນກັບການຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍສອງວາລະແຫ່ງຊາດ, ແກ້ໄຂບັນຫາສີ່ເຖື່ອນ, ເກົ້າຫົວຂໍ້ວິທະຍາສາດ. ໃນໂອກາດນີ້, ທ່ານເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານພັກເມືອງໄຊຈຳພອນ ຍັງໄດ້ເຄື່ອນໄຫວວຽກງານ, ພ້ອມທັງໄດ້ນຳເອົາເຄື່ອງນຸ່ງຫົ່ມ ພ້ອມດ້ວຍອຸປະກອນການຮຽນມາມອບໃຫ້ກັບລູກຫຼານນັກຮຽນ, ຄອບຄົວທີ່ຍັງຂາດເຂີນອຸປະກອນການຮຽນ ແລະ ຍັງມອບເງິນຈຳນວນ 10 ລ້ານກີບ ທີ່ບໍລິສັດສຸວັນໄຊ ມອບໃຫ້ກັບອຳນາດການປົກຄອງບ້ານສົບຕຶງ ເພື່ອນຳໃຊ້ເຂົ້າໃນການພັດທະນາຂອງບ້ານໃຫ້ຈະເລີນກ້າວໜ້າຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆ. ຈົບ.
<laughs> มุกดาอยู่ที่ห้องอัดข่าวค่ะทุกคน ก็จะมีนักข่าวแต่ละคนเข้ามาอัดอย่างนี้ค่ะ เพิ่งอัดเสร็จนะคะ ก็คือพี่นิดค่ะ เขาเพิ่งอัดเสร็จค่ะทุกคน แล้วก็
อัดแล้วเหรอ?
แม่น
แล้ว
นี่นะคะ เขาอัดข่าวเสร็จแล้วเขาก็ออกไปค่ะ แล้วมุกดาก็อยู่นี้นะคะ เพราะว่าบางข่าวมุกดาก็ยังไม่ได้อ่าน แต่ว่าอ่านแล้วบางข่าว หลังจากที่เราอัดเสร็จข่าวแล้ว เราก็จะลงไปที่ห้องสตู จะเป็นห้องสตูใหญ่ตัวนี้นะคะ เป็นห้องสตูที่เราจะต้องอ่านข่าวให้ท่านผู้ชมฟัง ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็เลยมาไลฟ์สดวันนี้ ก็เลยว่าไม่ได้พูด <laughs> ບໍ່ໄດ້ເວົ້າເລີຍ ເພາະວ່າຢ້ານສຽງເຂົ້າໄມເນາະ. พี่ <laughs> จตุรบดินทร์ เพิ่นบอกว่าไม่ต้องถามอะไรก็ได้ FC นั่งดูหน้าเขาเฉยๆ หมั่นฟังพุทธจนมากครับ สอนแต่คำพระพุทธเจ้า อ๋อ ค่ะ ฟังเหมือนกันค่ะ พี่จตุรบดินทร์เนาะ น้องมุกดาทานข้าวกับอะไร ทานข้าวกับข้าวผัดขิง ตอนนี้น้องมุกดาอยู่ในห้องสตูค่ะ ตอนนี้พูดได้แล้วเนาะ ทักทายสบายดีทุกคนเด้อ ทักทายสบายดีทุกคนที่เข้ามาก็แล้วกันเด้อเนาะ ໃຜທີ່ວ່າເຂົ້າມາແລ້ວຝາກກົດໄລໃຫ້ມຸກດາແດ່ເด้อเนาะ ໃຜທີ່ວ່າເຂົ້າມາແລ້ວຝາກກົດໄລໃຫ້ມຸກດາ ເນັ້ນໄລໃຫ້ມຸກດາແດ່ເด้อทุกคน ຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ມຸກດາແດ່ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບມຸກດາແດ່ເด้อ ทักทายสบายดีทุกคนก็แล้วกันเนาะ ทั้ง 31 คน ຂອບໃຈທຸกคนหลายๆ ທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງເด้อ ทำงานอะไรเหรอครับ อ๋อ มุกดาทำงานข่าวค่ะทุกคนเนาะ มุกดาทำงานข่าวก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นการรายงานข่าว เรามาอัดข่าวแล้วเราก็ไปรายงานอยู่ที่ห้องสตูดิโอ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เลยมาไลฟ์สดช่วงบรรยากาศการทำงานให้ทุกคนเบิ่ง ทักทายสบายดีทุกคนเด้อ ทั้ง 24 คนเนาะ ทักทายสบายดีกันแล้วกันเด้อทุกคน ບໍ່ມີໃຜເວົ້າຫຍັງເລີຍ <laughs> ບໍ່ມີໃຜເວົ້າຫຍັງເລີຍ. เป็นนักข่าวของประเทศลาวเหรอ เก่งรอบด้านจริงๆ ขอบคุณค่ะ ใช่แล้วค่ะ มุกดาเป็นนักข่าวนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ มุกดาไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตการเป็นนักข่าวเท่าไหร่ค่ะ สวัสดีครับทุกท่าน พี่ดูอยู่น้องมุกดา อ๋อ พี่ภู แต่ไม่ค่อยได้พิมพ์ โอเคค่ะ อัดแค่เสียงหรือครับ อัดเสียงด้วยแล้วก็ต้องถ่ายทอดด้วยค่ะ ต้องอัดอยู่ในสตูดิโอด้วยค่ะ เราต้องเตรียมเสียงไว้อะไรอย่างงี้ค่ะ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวมุกดาก็จะไปที่ห้องสตูดิโอแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ ทักทายสบายดีทุกคนเด้อ ทั้ง 28 คน ໃຜຢາກເບິ່ງຊີວິດການເຮັດວຽກมุกดาก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ มุกดาได้ลงคลิปไปแล้วเนาะ ที่ผ่านมาเนาะ ได้ลงคลิปในการเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ลาวไปแล้วเด้อ ໃຜທີ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິ່ງກໍສາມາດເຂົ້າໄປເບິ່ງໄດ້ຢູ່ທີ່ຊ່ອງมุกดาເລີຍ ເຂົ້າໄປທີ່ຊ່ອງมุกดาແລ້ວກໍເລື່ອນໄປເບິ່ງເລີຍເນາະ. มุกดาก็สิอัปเดตลงอยู่ในหั้นให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันนั่นเองเนาะ แล้วก็ตอนแลงนี้เนาะ มุกดาก็จะได้ลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งคือกันเด้อ ในตอนแลงนี้ มุกดาก็จะอัดคลิปลงให้กับทุกคนเบิ่งในตอนแลงนี้เช่นเดียวกันเด้อ สามารถที่จะเข้ามาเบิ่งได้นะทุกคนนะ ตั้งใจทำงานน้องมุกดาสู้ๆ ขอบคุณค่ะ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ທຸກຄົນ ມີເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ มุกดาก็แวะมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มีเวลาน้อยหนึ่ง มุกดาก็แวะมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่ง ช่วงนี้ลาวเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ ช่วงทำนาของประเทศลาวแล้วนี่ ใช่แล้วค่ะ เป็นช่วงทำไร่ทำนาแล้วค่ะทุกคน มุกดาก็อยากกลับไปเฮ็ดนาอยู่บ้านเด้เนาะ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຊິ່ງວ່າຊ່ວງນີ້ເນາະກໍເປັນຊ່ວງລະດູຝົນ ໃກ້ຈະຝົນຕົກມາແລ້ວເນາະ ເປັນຊ່ວງທີ່ວ່າຝົນຈະຕົກມາ ແບບວ່າບາງມື້ກໍຕົກແຮງ ບາງມື້ກໍບໍ່ໄດ້ຕົກ ขยันลงคลิปจะมีรายได้มากขึ้น คุณสุวัฒน์ สิริวานิช ขอบคุณค่ะ ตอนเย็นไลฟ์สดอีกครั้งครับ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ทุกคน โอ้ย โทรศัพท์มันขึ้นว่ามันร้อนค่ะ โทรศัพท์ขึ้นว่ามันร้อนค่ะ อยากไปเที่ยวลาวแต่ดูข่าวบางครั้งเจ้าหน้าที่จับผิดคนไทย จริงไหม ไม่จริงค่ะ เน็ตไม่ดีหมุนๆ ติดตามน้องมุกดาตลอด ขอบคุณค่ะ ต้องระวังนะ FC พูดไม่ดีเดี๋ยวโดนนักข่าวเอาไปแฉ ทุกคน โทรศัพท์มันฟ้องว่ามันร้อนค่ะ เนื่องจากโทรศัพท์ถ่ายคลิปเยอะมาก มันฟ้องว่ามันร้อน บ๊ายบายแล้วเหรอ บ๊ายบายก็ได้ค่ะ ไปแล้ว มันร้อนอะ มันบอกว่ามันร้อนอะ